ทานเรื่องหมีน้อยผู้แสวงหาความฝัน ในป่าเขียวชอุ่มที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ มีหมีน้อยตัวหนึ่งกำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ มองขึ้นไปบนท้องฟ้า พลางคิดถึงโลกกว้างนอกป่า หมีน้อยผูกถุงสัมภาระเล็กๆ ไว้กับไม้และเริ่มออกเดินทางไปตามเส้นทางที่ไม่รู้จัก หมีน้อยพบกับกระรอกตัวเล็กที่กำลังกินผลไม้อยู่ใต้ต้นไม้ ทั้งสองพูดคุยและกลายเป็นเพื่อนกัน หมีน้อยต้องข้ามลำธารใสที่เต็มไปด้วยก้อนหินเล็กๆ กระแสน้ำไหลอย่างช้าๆ ในที่สุดหมีน้อยมาถึงเชิงเขาสูงใหญ่ที่ปกคลุมด้วยเมฆบางๆ และรู้สึกตื่นเต้นที่จะปีนขึ้นไป ขณะปีนเขา หมีน้อยพบกับพายุและต้องหาที่หลบใต้โขดหินใหญ่ หลังจากพายุผ่านไป หมีน้อยพบกับทุ่งดอกไม้หลากสีสันที่กว้างใหญ่และงดงาม หมีน้อยพบผู้เฒ่าหมีที่อาศัยอยู่บนภูเขา และได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับชีวิต หมีน้อยกลับมาที่บ้านในป่าใหญ่พร้อมความรู้และความฝันใหม่ในใจ หมีน้อยเล่าเรื่องราวการเดินทางให้เพื่อนสัตว์ในป่าฟังใต้แสงจันทร์